อยู่กับช่อง Shabu and the gang วันนี้เราจะมา unbox จอยกัน ของรุ่นอะไรนะคะบอกว่า
SIGNO GP 608
โอเค
ถูก
แบก เดี๋ยวเราจะมา
จัง
unbox กันเลยนะ แกะเลย
แกะเลย
แกะเลยนะ
แกะเลยน้องช่วยดูเฮียแกะดิ
อย่า น้องก็แบบจำเด็กเขาไม่เล่นในหนังไก่อะน้องไม่อยากเล่นหรอกกลัวน้องกลัว
ถ้า นี่แล้วก็ต้องจิ้มไปแบบนี้
จิ้มเลยจิ้ม
ตรงนี้ ถ้าเป็น น้องๆก็จะต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะ
ว่าเด็กทำไม่ได้เด็กอ่ะก็คือนิ้วบาดินิ้วหมาด้วยต่อดิ
ค่อยๆลูก
อ๋อรู้แล้วนี่พอเจาะได้อย่างนี้ก็
ตัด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 เลยตัดกัน เอาคุณบูไม่ทำไมไม่ ตัดตัดเลยตัด
เอ้า มันไม่กัดบนกระดาษเนี่ย
ตัดเลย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 ตัด
กันไกลมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ไม่โคมไหมโอ้ยผมเท่าไหร่
นี่
โอเคไป ชิคชิคไอ นี่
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 คืออะไรอ่ะ
เป็นจอย
จอย
จอยอะไร
อันนี้ซื้อมาในราคา319 บาทนะ ตอนนี้11 11ด้วยใช่ไหมบอกว่า
ใช่ครับ เราได้มาตอนโปร11
มันก็เลยลดราคา
11
ที่จริงมันราคาถึง400นะ
อือฮึ จริงๆราคาเกือบ 400
ที่ไหน
แต่ถ้าบางร้านก็อาจจะขายประมาณ 450
ที่ไหนด้วย
อือฮึ
คืออะไรอ่ะ
ช่วยกันแกะครับ
คืออะไรอ่ะ ฮะนี่คืออะไรเนี่ย
นี่
อันนั้นคือ
อ๋อ
อ๋อ เป็นของแถม
ของแถมนะเป็นพวงกุญแจครับ
ที่ร้านเขา ใช่ครับ
ไปวงเตะ
เป็นกุญแจ
เดี๋ยวเราก็จะมา
รีวิวให้ด้วยนะไหนดูดิ
แกะ
พี่เขาบอกว่าไงนะ ไหนไหนดูดูที่ดูเขาส่งอะไรมาให้นะครับอันนั้นน่ะ
นี้
เอาโชว์ โชว์ นะ
ได้รับสินค้า แล้วกลับมารีวิวให้5 ดาวให้เราด้วยนะ
น่ะไหนเอาให้ดูหน่อย
เขาบอกว่าให้เราไปรีวิวของร้านเขา
นี่ไงยังกุญแจมาแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะไปรีวิวกัน
นี่ไง
โอเค
มันมาอ่ะ แล้วมันหยิบได
อันนี้แบบป้าสั่งมาจากไหนครับ
้ดิ มันหยิบได้
สั่งมาจาก น่าจะเป็นร้านแถวแถวรังสิตนี่แหละ
เจ
ใน Lazada ครับ
เจ
บางถ้าไม่อยากสั่งโทรมาสั่งนะ
แกะแล้ว มาแกะด้วยกันเลย
ก็
อ่าเดี๋ยวน้อง
เราก็ไปซื้อที่แถวแถวรังสิตได้
มาช่วยกันช่วยกัน ค่อยๆครับ
อย่าเพิ่งประคุณอันนี้
คุณให้เฮียทำครับ
แกะได้น้องอ่ะ
น้องน้องเราน้องต้องระวังนะครับลูก
Shabu ได้น้องบองมาใหม่
น้องบองมาไหม
น้องบอง บอง
ยังไม่ได้เปิดหรอกคุณ
เปิดเลย
ไม่อยากกัดให้โดนกล่องเลยเสียดาย
บองบอง
เราปิดก่อนก็ปิดก่อน ตรงนี้ก็เอากล่องออกมาเลย
เอากล่องออกมาเลย
ค่อนข้างแกะยากเลยนะเนี่ย เราก็กัดก่อนได้เลย
ตัดเลยครับตัด bubble
บับเบิ้ลบับเบิ้ล ตัดอันนี้เราจะเอามาเล่นเกม Need for Speed Payback กันนะครับ
อือหือ
ป้าจูมาได้เท่าไหร่เนี่ยจูมาเท่าไหร่
อืม เย้
ให้ดูชัดๆเลย
เดี๋ยวแค่ชัดเลย นี่
มาแกะกันเลย
เดี๋ยว Shabu จะใส่รูปภาพ ของที่
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะ
ใน Lazada
อ่ะแกะกันเลยชูแกะเลยแกะกันเลย
ว่าสั่งร้านไหนมา
ก็ถ้าทุกคนอยากให้มาเป็นโปร11 11ก็อย่าเลยปีนี้
เนี่ย
มันจะได้มีโปร11 11
ดูดิมาบีบได้
อือฮึ
มันก็จะได้ลด
ดู
11%
เนี่ยนี่ยังบีบได้
นี่เราก็ต้องแกะกันยังไงเนี่ยอย่างนี้
แกะด้านบนครับ แกะตรงนี้
ยังแกะให้ดู
เอ้ยไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ น้องให้เฮียแกะ
เดี๋ยวกล่องมาเป็นรอยนะ
นี่นะ
เดี๋ยวให้เฮียทำดีกว่าเฮียจะ เก่งกว่า
น้องก็เก่งกัน
น้องคอยชมนะ
อ่ะดูนะ
น้องคอยชมนะ นี่เฮียจะแกะให้ดู
ตอนแรกนึกว่าของจะไม่มาส่งวันนี้กันแล้ว
คืออะไรเอาไว้เล่นเหรอ
จอยครับ โอเค
เอา
วันหนึ่งนะ นี่
ดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงนี้อีกแล้ว
ตรงนั้นอีกอันหนึ่งครับ
อ่ะกรรไกรกับจาก
ได้ตัดเลย มันเป็นอย่างนั้นเปล่า
มันชักเป็นไหมเนี่ย
ต้องแกะตรงนี้ก่อนครับ
ไม่อยากให้แกะก็ได้
แกะเข้าไปเลย
นี่
เอาออกเลย โอเค
โอ้โห
กล่องแพ็คก็ดีมากอ่ะ
ใช่
เปิดได้แล้ว
ถ้าไปซื้อจอของ Xbox ราคามันจะแพงกว่านี้
เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดไปเลย
น้องให้เฮียทำให้ดู
ว่าคุณแม่ต้อง
แกะเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ข้างใน
ค่อยๆ
ใช่ไงเด่นเด่น
แต้ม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 แต้
โอ้ยผิดทาง
ม
ได้สติกเกอร์ของ e-sport มาด้วย
โอ้ยได้สติกเกอร์ด้วย
สติกเกอร์เป็นไงสติกเกอร์อันนี้คือใบรับประกัน
ใบรับประกัน
เลยรับประกัน
คุณอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ก็เอามา
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
น้องปุณดูนี้ก่อนแล้วลูก
มันค่อนข้างที่จะแกะยากอยู่ โอ้สาย
ชักออกมาเลยครับ
โอ้ยดึงออกมาเลย
เฮ้ยพวกคุณอย่า เดี๋ยวกล่องเสีย
มาเลยนี่ไง
นี่ไงแล้วพี่บูก็เปิดฝาหน้าไอ้ยะ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมไก่กับตรงนั้นกัน
อย่า
เดี๋ยว
ก็เอามาเลย
มาเลยเราจะมาต่อเลย วิว ตอนนี้เราก็จะไป ทดสอบ เราได้มาแล้ว
ใช่อันนี้
พี่ชาบูก็จะไปเสียบ
จับ
เสียบไป USB
นี่อันนี้สติกเกอร์
เสียบ USB ก็จะใช้ได้เลย
สติกเกอร์
อันนี้สามารถเล่น PlayStation 4 เอ้ยฟรีได้ ก็คือ PlayStation รุ่น 3
อ่าฮะ
แต่ว่าเล่น PS4 PS5 ไม่ได้นะ อันนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราจะลองเปิด Need for Speed Payback
นี่ไง นี่ น้องแกะไว้แล้วสติกเกอร์ นี่ไงแปะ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 
เอออย่า
สติกเกอร์ อ๋อ
นี่แปะเลยเนาะ
อือฮึ
แปะตรงนี้เหรอ
อยากเปิดออริจิก่อน
ตอนนี้ปุ่มมันก็มีอะไรบ้างนะ
ตรงนี้ก็คือ
ปุ่ม
อันนี้อย่าเล่นให้ดูตรงนี้เอาไว้กดแบบเดินหน้า ถ้าเป็นเกมยิงปืนตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ เอาไว้ยิงปืน
อือฮึ
น้องอยากได้ยิง
ถ้าเป็นเกมยิงปืน
จริงๆก็
ปืนนะน้องอยากเอายิงปืน
ของรุ่น Signo เป็น e-sport
ชูน้องอยากเอาเป็นน้องอยากเกมยิงปืน
อันนี้เป็นของ e-sport อันนี้ก็เป็นของ e-sport
พี่ชูน้องจะเอาเกมยิงปืน
โอ้ถูก
ชูน้องอยากเอาเกมยิงปืนอ่ะ
โอเคเรากดเข้าไปเลย
มาแล้วแล้วก็กดเลย
กดตรงนี้นะ
กด X
กดเป็นตัวกากบาท
ฟ้าเนี่ยอันนี้รถสีฟ้านี่รถสีแดงอันนี้รถสีเหลือง
กด X นะกด X
อันนั้นรถสีฟ้านู้นรถสีแดงนู้นรถสีเหลือง
รอแป๊บนึง รอโหลดอยู่
จากน้อยน้อย
ได้แล้ว
ตอนนี้เราเสร็จแล้วเราเริ่มเข้าเกม
น้อยอยากเปลี่ยน
รอโหลดนิดนึง
เกมนี้ก็คือเสียตังค์นะ
เราซื้อมา
เป็น
เราซื้อออนไลน์มา
ตอนนั้นมันลดราคาเหลือ200-300แล้วก็เลยซื้อมา
มาแล
นี่ชาบูขี่รถ้คันนี้
ว อู
อู้
เป็นไงสั่นไหมฮะ
สั่นอยู่นะครับ อันนึงชาบูจะลอง burn ยางหน่อย
ได้รถมาใหม่ครับเนี่ย
ใช่ครับ ซื้อมาในราคา70,000นะ
อือฮึ
70,000หรือ50,000ไม่รู้
โอ้
สั่นด้วย สั่น
ที่บอกว่ายิง
สั่น
อันนี้สามารถถ้าลง
ไปเลย
driver แล้วมันก็จะ สามารถปรับความสั่นได้ด้วย
อือฮึ
ด้วยยิง
ภาพมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะอันนี้ชาบูปรับเป็น medium
อือฮึ
ไม่ได้ปรับเป็น high ไปเลย
จะบูตรงไหนน้องเล่นบ้าง
เป็นไงบ้างครับโอเคไหม
ก็ สั่นโอเคอยู่ครับเดี๋ยวขอเบรกเลยกัน
ใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย
ดีกว่าเล่นคีย์บอร์ดนะ
ใช่คีย์บอร์ดเกมนี้บังคับยากอยู่
อือหือ
แต่ว่าก็พอเล่นได้นะ
อืม
เดี๋ยวจะลองแข่งให้ดูหนึ่งสนามแล้วกันเอาเป็นตำรวจ
อือหือ
จะแข่งสองเลย จะแข่งสอง
สนามนี้ครับ
สนามนี้เลย
ชูน้องอยากแข่งสอง
ไปกัน
อันนี้ Shabu เป็นเล่นเนื้อเรื่องมาก็เลยได้แบบนี้
โอเค ไปละ
ชูน้องอยากแข่งสองอ่ะ
โอ
วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบเล่นเกมบ้าง
้ อือหือ
เราพามาเที่ยว 2-3 คลิปแล้ว โอ้ยชนแล้ว
ว่าจน
แล้วก็แข่งอีกแป๊บหนึ่ง จุด30 เมตร เกมเนี้ยทุกคนตำรวจโหดมากเลยนะ
อือหืออือหือ
Shabu เคยหนีตำรวจเดดดอสอ่ะ
ว่าที่สนาม
โอ้จบแล้วครับ
ยังไม่จบครับ
อืม
ไป
นี่ตัวชบูเหรอเนี่ยนี่ตัว
กำลังเข้าเรื่อง
ใช่
Shabu เหรอ
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องเนี่ย
นักในเป็นตัว Shabu เหรอนักในอ่ะ
อันนี้ก็เริ่มจะเริ่มแข่งกันแล้ว
นักในตัว Shabu เหรอนักในอ่ะ ตัว Shabu เหรอ
อันนี้ Shabu เล่นเป็นเนื้อเรื่อง
ไปได้
อืม
อะไร
โอ้ยเปิดมาก็ชนเลย30 วิ
<laughs> ไปเร็ว30 วิทำภารกิจ
ไม่ใส่ได้
อื
แต่คันนี้โคตรแรงเลยนะเนี่ย
ม อือหือ
แต่คันสีแดงเราแรงกว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Shabu เก่ง
โอ้ย27 วิ
กินเป็นไฟ
31อืม
ไปแล้ว
ไปครับ
โอ้เฮ้ย
ปิดทางครับลูก โอ้ไฟไหม โอ้
ทางแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างต้องรีบเลยนะเนี่ย
อือหือ เวลาใกล้จะหมดแล้ว
ง
The bathroom, but I snuck out with one of their lieutenant's cell phones.
เดี๋ยวลิงก์ซื้อเกมนี่เดี๋ยว Shabu ก็จะลงไว้ข้างล่างด้วย
อือหือ
เกมนี้จะต้องซื้อใน Steam หรือไม่ก็ Origin นะทุกคน โอ้
เดี๋ยวครับ
ยผิดทาง ตรงเนี้ยเหมือนตอนที่ Shabu โดนตำรวจไล่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> ช่วงแรกๆใช่ไหม
อ่าฮะ
Hey, babe.
ผิดทาง
How's you going?
เอ๋
I'll be there in a moment.
เอ๋
ผิดทางใช่ไหม
ด้วย มันเลยเอ๋
God, no. I can't stand that demo.
โอ้
One good thing about blowing this cover.
ก็ค่อนข้างที่จะบังคับง่ายอยู่นะ
นี่แหละ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ Shabu ก็ได้รีวิวจอยรุ่น SIGNO
GP 608
ใช่แล้วเราก็จะ
อือฮึ มีระบบสั่นด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่เราสามารถปรับ
เล่นดี
ระดับสั่นได้แล้วก็ ลงอันนี้ driver
driver เรายังไม่ได้ลงเดี๋ยวถ้าลง driver มันจะไอ้นี่
เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปอื่นการลง driver
โอเคสำหรับวันนี้เราก็ เดี๋ยวจะขอไปเล่นเกมก่อนเนาะ
ใช่ จอยรุ่นนี้ก็ระบบสั่นดีบังคับเลี้ยวได้ดีอยู่
ดี โอเค
ส่วนลิงก์การซื้อจอยก็จะแปะไว้ข้างล่าง
อ่ะ อ่าฮะ
แล้วซื้อเกมก็จะแกะไว้ด้านล่างเหมือนกัน
โอเค
ถ้าทุกคนไม่เห็นในใต้คอมเมนต์ตรงนั้นก็กดดูเพิ่มเติมตรงนั้นแหละมันก็จะมีให้กดพิมพ์เข้าไปในลิงก์
โอ โอเค
สำหรับวันนี้ Shabu ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย แชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้
วันนี้
Shabu ด้วยนะครับ โอเค ขอลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบายน้องปุณบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย